อ้าวรถใครมาอีกแล้วครับ โอ้ไฟสวยจังเลย
ด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วครับ
เฮ้ยมันจะมาขายหอมแดงอะไรตอนเย็น
เอามือกวากกวากมือได้กันแล้วนะครับหอมแดงกระเทียม
หอมแดงกลางดึกนี่หว่า โอ้โห รถหอมแดงนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เกมมี่น้อยร้อยมิชลินนั่นเองครับนึกว่าใคร ไฟสวยเหลือเกิน ไฟสวยมาก เกมมี่น้อยร้อยมิชลิน สวัสดีครับ มาขายหอมแดงอะไรดึกแท้ <laughs> ฮะ
อะ มาจาก เติมน้ำยาเอแล้ว
แล้ววันนี้ได้วิ่งงานหรือเปล่า
วิ่ง วิ่งครับ
ว่าจะไปอยู่มันค่ำก่อน
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปพรุ่งนี้
ครับ เอางานอะไร
งานศพ
อะไรจะพูด พวกทำแน่นอน
ประมาณตาได้ตรุษ
มาเอาอะไรนะเกม
มองอากาศ
จะในรู้หรือจะเลย
ล้วนจากที่เขาจะลองเล่นล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะ หลวง
ล่วง
มาเอากองอากาศ
ครับไปจะลงนี่
ถอดเอามา
นี่ถอดเอานี่อะไรนี่
เออถอดเอาเลย
ครับเอาแย่ไหมถอดนี่แหละ
ไอ้โน่ไอ้เขามาเอานี่สิ
ครับ
<laughs> โอ้มาเอากองอากาศ
แรงทุกถอนใหม่พ่อแม่
มามีขอนไม้เอาของให้เขา
อันนี้กล่องมัน
ได้กี่เที่ยวเนี่ย
ได้หกสิบกว่าเที่ยว
หกสิบกว่า
โอ้นี่กองอากาศอยู่นี่
รถสี่คันเนี่ยถ้ารถสองคันพาไป เที่ยว
อ๋อเทอร์โบฮอต
อ๋อเป็นกองเก่าของเสียนุ
ครับ
เกมเสียเกมซื้อต่อ สองชุดเลยวะ โอ้ได้ขายของเก่าตัวนี้ไอ้นุนี่ จักบาทละเนาะนี่เนาะ ฮะ
รถกับกี้นะ
เสียเกม
กูประไมบ้าน
เสียเกม
ครับ
ซื้อเขาเท่าไหร่นี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยตี สองชุดห้าร้อย
ใช่แล้ว
ไม้ใหญ่นะ
ไม่อยากใส่แบบใหญ่ๆเหมือนเขาบ่
ว่าจะใส่ของล็อกกี้อยู่
ของล็อกกี้ใส่เลยจัดจัด
นั่นแหละ อ๋อถอดเข้าไปตีเลย
รถอยู่บ้านไปถอดเอาอยู่บ้าน
เอาครับไป
เอาไหมอะเกม
ฮะ
ไปจัดนั่น มาเมื่อกี้นี่
อ๋อครับกินมาจากร้านอะไรเมื่อกี้เนี่ยมาจากร้าน
จัดจัดจัดก่อน
มีสมาชิกเต็มรถเลยสมาชิก
เดี๋ยวนี้นะ
พวกเสียเป่าเสียคลิป
ไปดูก่อน อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ไอ้ดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่าใครที่ไหนครับสองหนุ่มหล่อนี่เอง
โอ้คิดว่าใคร
มาจากไหนกันเนี่ย
นี่มาทำเอง
มาจากทำเอง
เอ๊ะมันไม่ตัด
ทำแอร์ไปนี่ไปกันสามคนเลยบ่
ครับผมไม่มีเด็กหรอก
ฮะ
ไม่มีเด็กหรอก
อ๋อไม่มีเด็ก
แต่ผู้ใหญ่
แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถคนโสดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
รถโดน
คนแล้วคนขับเขาโสดหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเขา
ต้องถามเจ้าของเขา
คิดว่าอยู่ไหนโอ้
<laughs> ลงมาก่อนไหม
ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะได้พบกับสองหนุ่มหล่อนะครับ
ต้องเปิดลงมาแล้ว
เสี่ยเปากับเสี่ยจักริดวันนี้พรุ่งนี้เขาจะลุยลุยแหลกให้เราดู
ครับ
หน้างานโหดเหมือนเดิม
มันเดิมมันกว่าเดิมอีกสูง
มันกว่าเดิมอีก
ใช่สูงด้วย
โอ้
วิ่งสูงด้วย
มันแมนบ่เนาะไปเห็ดแอร์มานี่เนาะ
ไม่เย็นเลย
ไม่ไม่ไม่ตัด
แอร์เย็นไหม
ไม่เย็น
ทำไมว่าไม่เย็นเนี่ยผม
คมมันไหนนี่นะพี่
เขาไม่มีแรง
คม มันไม่มีแรงถ้าเร่งคมมันไหน
นัดเด็กนัดอะไรไว้ที่ไหนหรือเปล่า
อ่าไม่มีหรอก ไม่มีเด็กหรอก
ไม่วันนั้นเสียจากกิจตะโกนว่าอะไรนะ
ไหน
ขึ้นชื่อว่าอะไรนะ <laughs> เออมันมันยังแว่วๆอยู่ในหูอยู่นะเห็นหน้าปุ๊บเอ้ยคำนี้จะมาก่อนเลย <laughs> มามาลงมาก่อน
ครับผมครับ
เสียจักริดนะครับ กับเสียเปา อยู่ในรถ เสียเกมมาจากทำแอร์ครับ นึกว่าใครมาขายหอมแดงพริกแห้งหอมแดงกระเทียมอยู่ที่นี่
เอาแล้ว ว่าเป็นของค่อยเคลียร์เนาะ
ว่ามันก็แซ่บ
อีหยังล่ะ
มันมาเสียบนะ
อีหยังมันบ่แซ่บ
ฮะไอ้อันนั้นขนม
แม่นบ่น้อ
ของใหม่เลยอร่อย
เจ้
ครับ
แม่นบ่ บ่เสียดอก
เกียรตันนี่
อ้าวฝั่งนี้เฮ็ดหยังน้อบัดนี้ เติมน้ำมันไม่แรง
เจ๊ไปให้เจ๊เอาไฟฉายมาดิ
เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่มีพอแรงนี่ฮะ คือมีแต่แม่แรงแต่บ่เนาะ
ไปเจียวไฟฉายมาเลย
ทำไมมาถึงเลยจริง
นอนนี่หรือไปนอนนู่น
ถอดกันกลางดึกเลยครับ
นอนหน้ารถหรือไปนอนไหนนี่
เสียเกมก็ได้ของไปแล้วนะครับ โอ้ใหญ่มากๆ <laughs> จ่ายตังค์แล้วเวลาขากลับนี่ขึ้นรถกลับเลยไม่เอาของนะครับตามสูตร ตามสูตรของการซื้อการขาย
รถเท่าไหร่เนี่ยพี่นกเนี่ยราวตักมันอะ อะไรนะ เนี่ยราวตักมันเท่าไหร่
เดี๋ยวดูว่าเขาจะ
ทำสามร้อย
พันสาม
สามร้อย
ลุยเลย
สามร้อย
เออ
เตรียมตัวถอดแหนบครับ โดยมีเท่าแก่แม็ก เติมน้ำมันแม่แรง เดี๋ยวดูว่าตัวไหนมันหักนะครับ ใช่ละมองมันหัก นี่หนู มองมันหักเดี๋ยว
ไม่เยอะ
โอ้นั่นบอก
มาไปเที่ยว
แหนบอย่างแหนบปอด
นี่
เออ
หาสาววะ
อะไรนะเกม
หาสาวอยู่ไข่น้อยมา
โอ้จะไปแล้วบ่
หาผู้สาวไข่น้อย
พี่ว่าไปหาคนเก่าดีมั้งนี่
บอกก่อนนะคนกลับมาหมดจ้ะ
บ่แม่นดอก บ่แสบคือห้องไหน้ำเขาอยู่ อะไรนะ
ครับ
เขาว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ
<laughs> เสียงเสียงเสียงนี้มาอีกแล้วคุ้นๆอีกแล้ว
ขึ้นซื้อว่าหีบ่มีหอม แต่บอลแกะขึ้นซื้อว่าหีบ่มีหอมเลยค่ะ
แกว่าบ่เสียดอก
คำว่าล่างก็กลิ่นปลาหมึก ปลาทุกรส
มา
เสียนุมุดไปแล้ว
เขาลอง
ซ่อมแอร์หมดเท่าไหร่นะ
หมดสี่ร้อย
เอาเลย
สี่ร้อย
ครับ
ทำอะไรมัน
เติมยาเอแล้วก็
เอ๊ะพอจำตังตังสระเจง จำตังสระเจงที่กี่จ่าย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับสำหรับทีม
ตามสลักเลย
ทีมเสียเกม
โอเคครับ
ทีม
ไปก่อนดูเขารอกินข้าวครับ
ไปนอนไหนเนี่ย
นอนบ่อนครับ
ทีมทีมอะไรนะ
ฮะ
ซับสวัยกับสอธนกร
โชคสวรรค์
เอาโชคสุวรรณบอก
ซับสวัยอยู่นู่นอยู่รัตนะนู่น
ไม่รู้แล้วเห็นสติ๊กเกอร์ซับสวัยติดทุกคันเลย
ก็ทีมงานอยู่รัตนะ โชคสุวรรณกับ
สอธนกร
ธนกร
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย
เจอกัน
มาที่งานโมบิชายแล้วมึง
เดี๋ยวรถนอนกาเลยรถแกนุ่ง ก็นอน
การเนี่ยตะนง
บารถบรรลุ
ทีมงานนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นกล้องไม่ได้ครับ เหยียบมิดเลยครับทีมงานนี้ อะไรขวางนี่ ชนเละหมด สอธนกรบวกโชคสุวรรณครับพรุ่งนี้ครับเจอกันแน่นอนครับ
เอ เอ
รุ่งเช้า
เลน
เสี่ยเกมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับ อย่าไปขายน้ำปลากลางทางนะ <laughs> กลับรถกลับรถ มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นหรือเปล่าถอยมาถอยมา หักหมดหักหมด หักหมดแล้วหักหมดแล้ว รั้วหักหมดแล้ว
ครับไปแล้วครับ
<laughs>
พริกไทยบอกเสียพิษบอกขึ้นซื้อว่าหีบ่มีหอม
อะไรนะอะไรนะเสียงใครนะเสียงใครนะ
ขึ้นซื้อว่าหีบ่มีหอมด้วยครับ
<laughs> เดินทางปลอดภัย
ไปแล้วไปแล้วนี่เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปแล้วครับ สอธนกรบวกโชคสุวรรณพรุ่งนี้มันแน่นอนครับรับประกันเลย ส่วนตอนนี้ครับ พระเอกสายมันตัวจริงครับกำลังมุดอยู่ใต้ท้อง ขั้นตอนแรกก็จะถอดสแลกครับนี่สแลกที่รัดแหนบเอาไว้ นี่ มีสแลกแล้วก็จะมีสะดืออยู่กับแหนบยกมานะครับต้องถอดสลัก ถอดไม่ยากครับ
อยากเตือนวันไม่แรงครับ
<laughs>
อันนั้นอยู่หลายคนมันยกไปกันนะใครอยู่
แม่แรงตัวนี้ใหญ่มากกี่ตันนะแม่แรงตัวนี้
จากละ มรดกพ่อ ซื้อมาจากนอกนั่นตีแม่ง
อ้าวมาแล้วครับ ทิศตูมตามครับ ทิศตูมตาม
ตาม
ครับ
เอาเบอร์สิบเจ็ดมาถอดบังฟุ้นหนาเลยเด้อ
ไหนแกอยู่ไหนหมด
พูดพูดพูด
โอ้งานนี้ต้องมีถอดบังฝุ่นหน้าแล้วครับ ถอดดอกลำโพงนะบ่
บัว
บอกแล้วอย่าใส่อย่าใส่ ไหนกุญแจพี่นุ๊กอยู่ตัวไหนพี่นุ๊ก
พุ่นพุ่นพุ่นวางก็พี่
ยังไงยังไงครับ ชื่อนี้ก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วครับ ปณิธา
ใส่วะ ไปพี่นุ๊ก
พุ่นพุ่นพุ่นวางที่ทางพุ่น ทางมาแม่พุ่น
รถกูมีสปอนเซอร์อยู่อันเดียวเองนะ
เป็นอย่าง
ไม่จ่ายสักทีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ใส่
มีสติ๊กเกอร์อยู่ชื่อเดียว
ชื่อเดียวไหนเบิ่งเบิ่งก่อน
กับอาณาจักร
โอ้มีบอกย่างหลาย <laughs>
นุ๊กมากุญแจเลยเนี่ย นะนะมากุญแจ
คันนี้ number ต้นๆเลย number ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตี๋เล็กสายมัน
เจ็ดมีตัวเดียวเอง
ของเสียนุนี่ number อะไร
มันมีแหวนอยู่
โอ้ number สอง นี่ครับ number สองเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะนี่
มีตัวเดียวพี่นุ๊กมีแต่เบอร์แปด
ตอนนี้นี่
บ้าดิมันมีแหวนอยู่ไหมแหวนทางไหม
สติกเกอร์นี่
บ่มีเร็ว
นี่
number นี่พันกว่าเข้าไปแล้วนะครับ
แหวน
เนี่ยมีตัวเดียวเนี่ย
เบอร์แรกก็อยู่ที่
ผมมันมันมีอีกตัวนึงตัวดำๆดอกแหวนข้างสองตัวนั่น
เจ้ายอดอัศวิน
อ๋อนี่นะ
เออนั่นแหละ
เบอร์สองอยู่ที่เสียนุ
สองพีดีเนี่ย
ให้กำลังใจทีมช่างครับวันนี้
เปลี่ยนรอบก่อนนี่
ลุยกันต่อไป
ไหน
เจเปียดูอยู่นะครับเจเปียก็ส่งกำลังใจมาให้เสียนุครับ
ไหนน็อตอยู่ตรงไหนวะ
สุดยอดครับสุดยอด
เอาปล่อยไฟไหมกู
ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามี
ถอดน็อตนี่เหรอ
อืม
โอ้ไม่ไง
เหตุการณ์อะไร
ถอดบางคนเนาะ
ฉุกเฉินเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ไอ้น็อตตัวนี้เหรอกับน็อตตัวนี้พี่
เออสองตัว
เฮ้ยแน่นอนเลยวะ